วันนี้มวยไทยพลังใหม่ที่ราชดำเนินนะครับ ตรงกับวันพุธที่ 6 ธันวา66 คู่แรกเริ่ม 18 นาฬิกาครับก็เป็นสลาวุธ หรือว่าเพชรสุวรรณนะครับตั้งต่อบวก 530 หรือประมาณ 32 นะครับในการเจอกับเพชรอนุวัฒน์หรือว่ายอดอุดรเก๋าพอกันเลยครับผมชอบสลาวุธนะ ดูหน้าสงหน้าเสือดีกว่าครับแม้ว่าต้นๆน่ะ จังหวะแข้งจะเป็นรองเขาอ่ะนะครับเขาซ้ายออกแม่นออกคมส่วนเราเองก็มีขวาออกหนักออกแน่นแต่ว่าปลายเบียดไปแล้วดูท่าทรหด สภาพร่างกายช่วงหลังดีกว่าชกอยู่ต่อเนื่องมากกว่าคู่นี้กระแสเลท ไหลต่อที่สลาวุธผมก็ชอบมวยต่ออย่างสลาวุธนะครับคู่แรกคู่เปิดหัวคู่ที่2เป็นเพชรกันตังครับตั้งต่อบวก530ลงทุนพันได้530หรือประมาณ32ในการเจอกับปานเพชรนะครับชอบเพชรกันตังครับ ดูไปก่อนนะครับแล้วก็ชกต่อเนื่องกว่าส่วนคู่ชกฝั่งตรงข้ามนี่หายไปชกมวยไทยรากหญ้ามาแต่ระวังนะครับเพชรกันตังแกชอบหมดไปปลายครับ ก็เข้าเพชรกันตังก็อย่าลืมแต่งตัวเอาด้วยก็แล้วกันนะครับส่วนคู่รอง2คมกับสิงห์ธนวัฒน์หรือบิ๊กแบงค์ครับโอ้โหเก๋าพอกันเลยนะครับเก๋าพอกันเลยแต่2คมแกจะ ก่อนหน่อยนึงอะนะครับแล้วก็เจอมวยเกรดดีๆมามากกว่าครับ ชอบ2คมอะครับ แม้ว่าสิงห์ธนวัฒน์หรือบิ๊กแบงค์จะดูว่าอาวุธเยอะกว่าหลักเหลี่ยมเชิงดีกว่าแต่แหม ผมเชียร์2คมขอสักหมัดนะ ขอสักหมัดนะกินที่แรงปลายกินที่หัวใจนี่แหละครับส่วนคู่เอกของรายการนะครับสิงห์โดมทองโอ้โหช่วงหลังดีดีตั้งต่อ 3-2 ครับในการเจอกับเพชรลำพูนดูฟอร์มการชกเขาจะคงเส้นคงวากว่าแล้วช่วงนี้โอ้โหกระชุ่มกระชวยเหลือเกินครับเพราะว่าไปชกในวันลุมพินีครับแล้วก็แหมเป็นนักมวยที่แฟนสวยล่าสุดเพิ่งซื้อบ้านหลัง4 ล้านด้วย โอ้โหกำลังแบบว่าคึกคักกำลังกระชุ่มกระชวยเลยครับคู่นี้ผมออกที่สิงห์โดมทองดูเขี้ยวกว่า นะครับดูเขี้ยวกว่า ดูละเอียดกว่าสายตาดีกว่า ชอบสิงห์โดมทองครับคู่5ฝากไว้ที่ฟีโน่นะครับส่วนคู่ที่6นี่ฝากไว้ที่สิงห์ฮอนด้าคู่ที่7นี่ยังชอบไปที่เพชรพีรพลแหละครับ หรือว่าน้องพีหรือว่าเจ้าชัยชาญ เก๋า เจ้าเนื้อ หายไปนานแต่ต้นๆผมเชื่อว่าความเก๋ายังไงก็เอาไปก่อนได้ครับแต่ปลายๆก็ระวังกันหน่อยก็แล้วกันครับส่วนคู่สุดท้ายฝากไว้นะครับฝากไว้ที่ ขุนไกลครับนี่คือ8คู่ของวันนี้นะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านไว้ลุ้นไว้เชียร์ครับชอบเหมือนกันก็ตามๆกันไปครับถ้าชอบต่างกับท่านใดก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าอยากลุ้นมวยกับเอกชุมพรนะครับที่นี่ไว้ใจได้ที่นี่สบายใจได้เล่นเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นนะครับไม่มีบิดเบี้ยวผมมีตัวตนแน่นอนหายห่วงได้ ฝากติดมือถือของท่านไว้หน่อยฝากไว้ใช้บริการหน่อยนะครับลุ้นมวยกับเอกชุมพร @mu389 พร้อมให้บริการพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่าน @mu389 นะครับแอดไลน์ไปจะไปเจอโลโก้รูปมวยดำๆขาวๆส้มๆบอกแอดมินว่ามาจากเอกชุมพรขอลิงก์สมัครหน่อยสมัครฟรีไม่เสียสตังค์ ฝากด้วยครับขอบคุณครับ